มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่นางเซียวเหล่งนึ่งมังกรหยกใจสลายสูญเสียเพื่อนรักไปกระทันหัน ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง อีกหนึ่งข่าวเศร้ากับการจากไปตลอดกาลของนางเอกรุ่นใหญ่ โจวไห่เม่ยวัย 57 ปี หลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเกล็ดเลือดต่ำเป็นลมที่บ้านในปักกิ่ง โดยทางครอบครัวได้นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล กระทั่งช่วงค่ำวันที่ 12 ธันวาคม ต้นสังกัดได้ออกแถลงการยืนยัน อย่างเป็นทางการว่าโจวไห่เม่ยได้เสียชีวิตลงแล้ว ในวันที่ 12 ธันวาคม 2023 โดยสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการไม่ตอบสนองต่อการรักษา ล่าสุดนะคะ หลี่ยั่วถง อดีตนางเอกระดับตำนานผู้รับบท เซียวเล่งนึ่งมังกรหยก หลังทราบข่าวการจากไปของเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่โพสต์ข้อความอาลัย บอกว่า ฉันตกใจและเสียใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ เราเพิ่งพบกันในงานเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันขอให้เพื่อนเก่าไปสู่สุคติ และหวังว่าบนสวรรค์จะไม่มีความเจ็บป่วย แม่นางเซียวเล่งนึ่งมังกรหยก อาลัยเพื่อนจากไป ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ